สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะขึ้นเขาแล้ว เขาช่องตะโกครับ ปรากฏว่าข้างหน้าเราเจอรถบรรทุกครับ เราก็เลยไปได้ไม่เร็ว มีป้ายบอกแล้ว ทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ตาต้าจับดีๆนู่น
จับดีซะแล้วพูดไปจับหลังรถ
เคยได้ไปง่ายว่าจะดีติดรถ <laughs> รถพ่วงเลยนะ
ได้ไปได้ตะเกียบหนึ่ง
นั่นเกียร์หนึ่งนั่นน่ะไม่หนึ่งก็เกียร์พิเศษนะนะขึ้นนะนะ ตามมาดูข้างหน้าเร็ว มา
ไป
นั่งข้างหน้ามา
ไปดีๆ
รถหนักน่าจะรถหนักแน่นอน
รถหนัก
ถามเอาซาลาเปาแม่
ต้นหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์
บอกแล้วว่าไปรถตู้
โอน
ปีนแบบนี้
โอ
ตลอด
ตู้ซ้ำมือนี่กับ
้ ขึ้นเกียร์หนึ่งมากนะรถพ่วงนะ
อันนี้อยู่ดอก โลดอยู่ดอก
เอ๊นี่รอยดูรอยรถ
ปีนแบบ ไปมา ซึ่งมีโมโต้จะแก๊ส
รอยรถคว่ำนั่นนี่ ดู
แม่บอกว่าโอ๊ยขนาดแป๊บเดียวก็ยังได้
ตายกมือไหว้ศาลหน่อยนะนะ
หน่อย
ศาล
ดิวก็มูเขาเลยประกาศ
รถเยอะมากเลยอ่ะเขาไปไปเที่ยว
มีสตอรี่กับพี่สาว
หรือยังไง
อืม
เป็นมีของ
หรือ
ปิดเทอมแล้วนะเขา
หรือเขากลับมา
ไปไปบ้านมา
โอ้วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
เออ
เขาไปบ้านมา แล้วก็เขาก็กลับระยองครับ
เวลาขากลับ
กลับชนกลับระยองก็เส้นนี้เลย
ปกติ
แล้วทำไมทำไมรถมันเยอะจัง
เอาไม่
แซงไม่ได้หรอกให้ดูน้องโก้จะแซงได้ไหม
ถามว่า
อู้ตรงนี้น่าจะเพิ่งเกิดเหตุมามามั้งนี่
อะไรอย่างนี้ก็ต้องบอก
มายังไงอู้รถไม้สับนี่เห็นไหมตาต้านี่อู้
ล้มเมื่ออาทิตย์ก่อนก็ เป็น
ไป
ลง
ออกข่าว
เปล่าไรอ่ะไป
ไปเร็วเลยเห็นไหมนี่
อืม
โอ
รถกระบะขั้นนั้น้น่ะเปล่านี้
ยผ้าบงผ้าใบไหม
แบบนี้เนี่ยมัน
เบรกแตกบ่นี่ นี่นี่นี่มันลงนี่มันหักลงนี่แล้วก็ไปตรงนู้นเห็นไหม
นี่นะ
นี่นี่เห็นไหม
ลูกมันอยู่นี่วะ
เออ
อะไรนะอะไรอ่ะ
นี่มันลงตรงนี้
ไหนลูกมัน เอ้ยรู้สึกเรามันจะมาตรงนี้แล้วมันก็คว่ำเนี่ย
ไม่มี แปดป้า
ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วลงเนาะ
ป้าแล้วแม่
เบรก
ขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ลงเลยอันตราย
ชื่อสองตัว ป้าแล้วแม่
เบรกร้อน
ใครที่มาเร็วเอาไม่อยู่นี่เรียบร้อย
ใส่อัน
เนี่ยเนี่ยคันนี้มา
มากิน
อุบัติเหตุประจำเลยครับช่องตะโกเลย
เนี่ยนี่มาเร็วอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
ดูอ่ะ
เงือแต่ผมตอนนั้นผมเอาคุณปู่หัวยาวมาได้ไงวะ
ขึ้นเนี่ย
คนแมคโครมานี่แหละ ลงมานะเบรกลบดูดอะ
เบรกแตก
โอ้ ย่อเลยอะ
เบรกแตกก็สีเหลือเป็นก็ประสาน
เนี่ยตรงเนี้ยผมลงเกียร์สองอ่ะแบบเบรกแข็งหมดเลยพี่โก้ แบบเบรกไม่อยู่เลยอ่ะ
วะ
ครับผมเหยียบเบรกแบบเบรกเบรกแข็งเลย
อ๋อ
ก็คือปล่อยเลยอ่ะเครื่องโอ้โหดึงยัน
เอาไปใส่
ขน พี ซี ร้อยสามสิบ
ไอ้ไอ้คุณปูนะ
อืมคุณปู่หัวยาวผมอ่ะ
อืม
มาได้ไงอ่ะสมัยนั้นอ่ะ
จ้า
โอ
พอมาคิดถึงตอน
้
ทำไมถนนมันมีรอยอ่ะ
นี้เนาะเรามีซูเปอร์เกต แล้วทำไมตอนนั้นเรากล้าเอา เอาคุณปู่ลงมา
โอ้ขนาด ซูเปอร์เกตยังกลัวๆเลยอะ
เหลือแตะซื้อเหรอเจ้าขันมามันเบรกแรงตอนนั้น
ตอนนั้นไม่เอาคุณปู่มาได้ไงวะ
เหลือแตะซื้อ
เบรกธรรมดาด้วยใช่ไหม
ก็ ผมขับเองด้วยรอบสอง มาสองรอบดิ รอบแรกเอามาร์คทีมาจ้างพี่ชายมาตอนนั้น
ทำให้มันในนี่กว่านี้ไม่ได้หรอไม่ได้มันเนาะ นี่แต่ที่สมุยเยอะได้
เอาเอ้
อ้าวรถเก๋งไปไหน
แต่จริงๆมันก็มันมันนิดเดียวเองนะแต่มันไอ้สำหรับรถบรรทุกมันมันไอ้นี่เนาะแต่ถ้าเป็นรถยนต์รถยัง
อ๋อมันเช็ค เช็ครถ
เนี่ย
อู้
เขาไม่ได้นั่ง
เขา
เขาเช็ครถเก๋งอ่ะ
ตอนไหนจะได้เป็นสี่เลนเนาะนี่
แล้วก็ไอ้นี่ว่า
โอ้ รถอะไรเนี่ย
สั้นด้วย
อันนี้ก็ทำใหม่ใช่ไหมอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนมัน
จ้า ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
ไม่เมื่อก่อนมัน
เขากดไม่ให้มันลื่น
อืม
เพราะว่าฝนตก
เมื่อก่อนมันเป็นแต่หลุมเป็นแต่บ่อแล้วก็เพิ่งเทแล้วก็ทำเป็นโค้ง
เป็นเขา
โอ้รถพ่วง
เอา ยิ่งชนตะวัน
โอ้รถเยอะมากเลยดู
โอ้รถติด
ไปไหนกันเนี่ย
รถติดเลยอ่ะ เนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์คันเล็ก
โอ้มอไซค์ เบรกหัวทิ่มอะ
รถอะไรเนี่ย เนี่ยมายาวมากอ่ะ โอ้ มากันไม่หยุดดิ
มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย เออ
ไม่หยุดเลยอ่ะ
มันเลง
รับซ่อมรถทุกชนิด
มันเลงช่วงหนึ่ง เออ
หูอื้อไหมตาตา
เออ
ฮะ
หูอื้อปะ
เออเออ
ตอนนี้เราอยู่ระดับสูงแล้วครับตอนนี้ สูงมากเลย พอขึ้นเขานี้รู้รู้รู้สึกได้เลยว่าโลกมันกลม
อืม
<laughs> เหมือนเราอยู่สูงอยู่เนาะ
ว้าวคันนี้สวย
แต่คิดคิดไปคิดมาก็โลกมันกลมไง อันนี้คือลงมาแค่ ตาไอลงมาแค่สระแก้วก็ขนาดนี้ พอเราไปจันทบุรีปุ๊บมันก็ลงไปนู่นอีก รู้สึกได้ว่าโลกมันกลมอ่ะ
วนมา
มันวนมา ช่วงโค้งว่ะ
มันก็ยิ่งต่ำไปทางโน้นต่ำไปทางทะเล
อืม ต่ำไปทางทะเล
ที่ไหนได้พอดูแผนที่โลกแล้วมันไม่ใช่
อู้ เราอยู่
ไทยเล็ก
แต่เราก็ว่าเราอยู่สูงอยู่นี่เนาะ แต่มันไม่ใช่หรอกโลกมันกลมไง
ๆมีเทือนี่ละเด้อกลับจากเที่ยวนี่มาหอดบ้านตะเวนปกติสามสี่หาดอยู่ตลอด
เนาะ
เมื่อก่อนเราไปแวะไอ้นั่นนานนะอะไรนะ ข้าวหลาม
หืม
เมื่อก่อนเราไปแวะข้าวหลาม
ที่ไปส่งติน
ข้าวหลามไหน
ตินตินไปรังสิตเด้รอบที่แล้วตินไม่ได้กลับด้วย
อ่า
จำได้ เนาะแม่นบอก
จ้าแม่ส่งรถ
ส่งบอวินนะ
เออ
เราลงกรุงเทพ
หมู่ห้องก็เลยถือโอกาสซื้อ
ดับเลย
ข้าวหลามน้ำ
ดับแล้วลุง
เก่งมาก
ลุงกดค้างไว้
ลูกน้าที่ปิดยังไม่เจอเลย
ฮะ
โอ้ ตรงนี้ก็ถึงที่ชันอีกที่หนึ่งแล้ว ข้างหน้านี่ยังชันอยู่
เอ้ย เอ้ย
เย้เย้เย้ดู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 
เอ้ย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 
เปล่าเลยเนาะ
โอ้โห สุดจาน
โอ้ยรถยนต์บ่เท่าไหร่แล้วขับรถบรรทุกนี่
อ๋อ มัน อ๋อ รถ รถมันรีบไปอ่ะ
อืม
มันชอบแสงหน้า
โอ้ยิ่งเทศกาลมีอยู่สิบเลน
ลุงโก้แซงซ้ายเลยลุงโก้
ติดมองเลย
โอ้ยรถติดอีกแล้ว โอ้ยแล้วจะไปถึง
ไม่เคยจอดแถวนี้เลยนี่ ห้องนงห้องน้ำก็มีนะอยู่ข้างล่าง
ศาลาพักด้วย
นี่
อันนี้ทำเป็นรถพยาบาลได้ด้วยนะ
ดูขนาดขนาดเขาขูดตั้งเยอะเนี่ยมันหายไปแล้ว
อืม
อันนี้ยุบแล้วนี่นี่ถนนเริ่มยุบแล้วนี่
เริ่มยุบแล้ว
ได้ทำใหม่แล้วนี่ อืม ยุบไปหมดเลยยุบได้ไงวะ
เยี่ยคันดำหน่อยตัวนี้
โอ้ โห คนนี้สวย
อุ้
ตุ๊กตามิชลิน
ย
ตัวเล็กอะ ไม่ตัวใหญ่เลยอะ
โอ้โอ้โอ้ คนอะไรวะ
เดินน้องน้องน้อง
เฮ้ยมันมีรถคว่ำตรงนี้ด้วยใช่ไหม
มีครับ โอ
ตรงนี้ก็มี
้
แล้วทราบมือปิ่นหูไว้
คืนน้ำลาย ขึ้นเกียร์อะไรดิ
ที่หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
พอขึ้นเขาอย่าหายใจ
ทำไมไม่หาย
เอ้าแล้วตรงนี้มันรถมันลงตรงนี้ได้ไงวะ งง
เนี่ยข่าวเมื่ออาทิตย์ก่อนมันลงตรงไหนไม่รู้อะมันติดสามชั่วโมงอ่ะ
นี่ มันมายังไงวะ แสดงว่ามันจะแซงแล้วก็มีรถมาหรือเปล่า นี่ผมถ่ายลากยาวมาจากข้างล่างเลยไม่ได้กดพักเลยนะครับ
ก็แต่เบรกซิฟฟี่ก็ยังกล้าลงว่าเบรกธรรมดากล้าลง นะ
ฮะ
ก็ยังกล้าลงเหรอ
ลงร้ายแล้วเราต้องลงเกียร์ต่ำเลยครับ ลงเกียร์หนึ่ง
กลับไม่แตะเบรกเลย
โอ้
ครับเตะเบรกอย่างเดียวอะ เตะเบรกปื๊ดปื๊ดเตะปล่อยเตะปล่อย ก็ผมไม่รู้ว่าผมกล้ามาลงได้ไงวะเบรกลมดูดไปสมัยหัวยาวอะ ลงได้ไงวะโอ้
เป็นคนดื้อไง
ยอดเลยอะ
โอ้เข้ากัน
ทำมาหากิน
ทุกวันนี้ขนาดสิบสองล้อผมยัง มายังกลัวๆเลย เพราะรถเราก็ไม่ มันก็ไม่ใช่รถใหม่เนาะ เออถ้ารถใหม่ๆหน่อย มั่นใจอยู่ พวกเบรกลมอะ รุ่นใหม่
ก่อน หารถอ้อยเลยมา ขึ้นมา
เอาไงเห็นข่าว
ขึ้นขึ้นด้วยอยู่แต่ลงไม่กล้าลงด้วย
แต่ ยืดซื้อกันยังไง
อู้
เขาไม่ซื้อหลง
ใครจะกล้าลงนี่รถอ้อยไม่กล้าลงหรอกยี่สิบกว่าตัน
ไม่ มันรถหนักมันขึ้นมาอย่างเดียว
อ่า
เงินแต่ไอ้ฝรั่งตกลงอยู่หลังว่าตาย
คาริใส่บรรยากาศน้องคาริ
ปลอดภัยแล้วครับ ขึ้นถึงข้างบนแล้ว
โอ้มีหุ่นด้วย
นี่
แต่เขาก็
เฮ้
โอ้ฝรั่งมาจอดรถทำอะไรน่ะนะ
พบแล้วมันก็ไม่ได้พ่อ
วันวันนี้ลุงรอดด่านจะตาลุงรอดด่านนั่นเนี่ยเคยดูไหมเคย ลงตัวเดียว
อู้ นี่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 
อู้
มือตาตามีอะไรไดโนเสาร์หรือเปล่า
เก็บ
เอ้
อู้
ยเอ้ยคันนี้เหรอ
คนอะไรวะ
ตาตาดูดูไดโนเสาร์ปีนภูเขา
เฮ้ยอันนี้อันนี้เหรอแท้
เขาก็สนใจลูกเขาสนใจลูกอย่างเดียว
เราสนใจเลยนู่นไดโนเสาร์
โอ้ยก็หนูเห็นแล้ว
มีช้างป่าด้วยนะ
หนูเห็นแล้ว
สุดเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยา เขตควบคุมแขวงการทางบุรีรัมย์ นี่คันนี้รอตาต้านี่
อย่าอวด
นี่มีมิชลินด้วยนี่
เอ้ย อันนี้เหรออันนี้ใส่เตลมด้วย
อ่า
ใส่เตลมด้วย
นี่นี่ด้านนี้ เนี่ยเนี่ยรถบัส
นี่รถทัวร์นี่
รถทัวร์จะพาไป
โอ้
ดูดูลำโพงเต็มเลย
สองคันเลยเว้ย
เอ้ยแต่มันเอ้ยมันมีหวอด้วย
ไปแล
สองหวอ้
วเดินทางปลอดภัยเด้อ
เฮ้ยรถต้องซีโน่
ตัวนี้ต้องแวะมาอยู่ตลอดเนาะ
นี่ครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกท่าน
ข้างหน้า
นะครับ บ๊ายบาย